แก๊งคอลเซ็นเตอร์ปัจจุบัน ได้มีการหลอกลวง กับประชาชน ให้มีการสูญเสียทรัพย์สินและเงินทอง หลากหลายรูปแบบ สำหรับเคส ประจำวันที่ 26 กันยายน ปีพุทธศักราช 2566 วันนี้นะครับ เป็นอย่างไรเดี๋ยวลองเราไป ติดตามและรับชมได้เลยครับ เอาเล่าเรื่องละเอียดผมฟังดูเป็นจังไหน
เพิ่นโทรมาบอกหันว่า
เดี๋ยวเมื่อวันที่เวลา
ก็
เมื่อวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่
วัน ที่26
เอาแม่ดอกก้อนก็ได้เอาแม่ดอกก้อนดีๆคุยดีๆเอารายละเอียด
มัน ส่ง
เอาแม่ดอกก้อนก็ได้
มื้อนี้วันที่26แม่นบ่ค่ะมื้อนี้แหละ
ครับ
โทรมาหัน3 โมง
เมื่อวันที่ 26เวลาประมาณ
3 โมงหั่น
3 โมง
ค่ะ
บ่าย 3 โมง
ค่ะ
บ่าย 3 โมง 3 นาที
ประมาณนั้นเลยค่ะเขาโทรมา
ตอนนั้นยายอยู่ไส
อยู่บ้านค่ะ
อยู่บ้านเลขที่61/2นี่บ่
1/2แม่นแม่น เนาะ
หมู่หยังนี่
หมู่6ค่ะ
หมู่ 6บ้านท่าจะบ้านใด
ท่าดอกแก้วค่ะ
ท่าดอกแก้ว ตอนนั้นอยู่กับผู้ใด
อยู่คนเดียวค่ะอยู่คนเดียวแล้วเรามีร้านนี้บ้านร้านอยู่ทาง
เอา
ข้างบ้าน
เฉพาะขณะนั้นป้าอยู่คนเดียวเนาะแม่นเนาะ
เอิ้นเขามา แล้วเอิ้นร้านมาฟังนำบัดนี้ค่ะ
เวลามาฟังนำ
แล้วเขาละ
เขาโทรมาเป็นเสียงผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ
เป็นเสียงผู้หญิงอายุประมาณจักปี
ประมาณ30ต้นๆนี่แหละค่ะ
30เท่าไหร่ต้นๆน่ะต้นจังไหน
จังว่านี่แหล้ว30 ไปหาประมาณ35นี่แหละเสียงปากค่ะ
ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ 35เขาเป็นผู้หญิงเนาะ
จ้ะ ผู้หญิงค่ะ
เป็นผู้หญิงแล้วเขาบอกว่าจังไหน
เขาบอกว่าคุณเคยส่งของไปสระแก้วไหมคะบ่เคย แล้วว่า ถ้าคุณบ่เคยฮะแล้วไปแจ้งความไว้เด้อ
เขาบอกว่าส่งของอีหยังจังไหนส่งอีหยัง
ของที่ไม่ถูกต้องเขาว่าก็บ่จักแม่นหยังอีก เขาบอกว่าแบบนั้น
ของนี่มันเป็นของแบบไหนเป็นกล่องพัสดุบ่หรือเป็นอีหยังอะนะ หรือเป็นอีหยังเป็น คำว่าส่ง
เขาบอกว่าสองเทื่อบอกก็ว่าของที่ไม่ถูกต้องค่ะเขาว่า
เขาบอกแค่เนี่ย
ค่ะ
ส่งเคอรี่
เขาบอกว่าเป็นพนักงานของบริษัทใดจังไหน
ก็อยู่นำนี้ละเขียนไว้อะไร
เอาเล่าเลยเล่าเลย
SH นะบริษัทอะไร เคอรี่ SH นะประมาณนั้นแหละค่ะ
เคอรี่ติ บอกว่าเป็นพนักงานบริษัทเคอรี่
ใช่ค่ะ
บอกว่าเป็นพนักงานบริษัทเคอรี่
แม่น
ผู้หญิงคนเนี้ย
ผู้หญิงค่ะ
เขาแสดงตัวว่าเป็นพนักงานบริษัทเคอรี่
แม่นค่ะ
ว่ายายส่ง เขาส่งของ ผิดกฎหมาย
บ่รู้ค่ะว่าบ่ถูกต้องแล้วละแล้ว
เอา บอกว่าส่งของบ่ถูกต้องบ่รู้ว่าเป็นหยัง
บ่รู้ค่ะ
ส่งของบ่ถูกต้องหมายความว่าไง
ถ้าเจ้าบ่ได้ส่งเจ้าเราไปแจ้งเด้อเขาบอกค่ะ
บ่ส่งของบ่ถูกต้องหมายความว่าจั่งใด
บ่รู้ค่ะบ่รู้เขาบอกส่งเทื่อแล้วว่ะของคุณไม่ถูกต้องนะคะเขาว่า
ส่งของบ่ถูกต้องบ่แม่นว่าผิดกฎหมายนะ
บ่รู้ค่ะยังบ่รู้อีก
เอา
ก็ถามสองเทื่อก็ว่า คุณไม่ถูกต้องนะคะเขาว่า
บ่ความหมายเขาว่าส่งของไม่ถูกต้องมันก็มีความหมายได้หลายอย่างหมายความว่า
ค่ะ
มันอาจจะผิดกฎหมายหรือบ่ผิดกฎหมายก็ได้คำว่า
ฉันก็บ่เข้าใจ
หรือ เขียนชื่อบ่ถูกบ่จ่าหน้าซองบ่ถูกบ่อะไรประมาณเนี้ยนะ
ก็ บ่จักค่ะก็ถามสองเทื่อก็เว้าแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าส่
ส่งของไม่ถูก
งของไม่ถูกต้อง
ค่ะ ถ้าคุณไม่ค่อยส่งแล้วไปแจ้งไว้โลดเด้อเขาบอก
พนักงานเป็นผู้หญิงอายุประมาณ35 ปี บอกว่ายายนี่ส่งของไม่ถูกต้อง
จ้ะ
ในความหมายยายนี่ยายคิดว่าเป็นอิหยังคำว่าบ่ถูกต้องในความรู้สึกของยาย
ก็บ่จักแล้วฉันก็ย้านของผิดกฎหมายหั้นแหล้วก่อนนะลูกมานี่ก็ได้
แต่เขาบ่ได้ว่าผิดกฎหมาย
ก็ของที่ไม่ถูกต้องเขาว่านะ แต่ว่าเคยส่งไปบ่ฉันบ่เคยไปฉันอยู่นี้บ่เคยไป
แล้วของนี่เป็นของอิหยังเขาก็บ่บอก
บ่ค่ะ
โทรศัพท์ได้บันทึกเสียงไว้บ่
บ่ค่ะ
บ่ได้บันทึกเสียงเนาะ
บ่
บอกว่าส่งไปหาผู้ใด
ก็อยู่นำนี้แหละนำบ่อนจดนี่แหละ
เอาเว้าเลยส่งหาผู้ใด
แต่โทรศัพท์จ้ะ
เอา
ส่งหายายโทรศัพท์มันโทรศัพท์เจ้า
อันเดียว บอกว่าส่งของหาผู้ใดนะเล่าเรื่องผมฟังนะ เวลารับแจ้งเวลาพิมพ์จะได้พิมพ์ถูก
ส่งมาหาเจ้าส่งไปหาใคร
ผู้ส่ง
ส่งไปหา
และนางอุดมนวลศรี ผู้รับละศิษนะ อินศรี
ฮะ
ผู้รับ
นายกิตสนะ เอาแมสออกแน่ก็ได้
ศิ ษนะค่ะศิษนะ
ชิด
ศิษนะอินศรีค่ะ
คิ ดชนะ
ใช่ค่ะ
คิดชนะอินศรี
ใช่ค่ะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่
บ้านเลขที่อะไร
คืออันนี้หรอ
หก
69/1
69/1
หมู่2
หมู่2
โตอรัญญประเทศ
อรัญญประเทศ
โจกอรัญญประเทศสระแก้ว รหัส
ไม่รู้นะ
อะไรนะ27120
27110
120ค่ะ1
27120
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าย้ายนี่ส่งของไปให้นายคิดชนะอินศรี
ค่ะ
บ้านที่ 69/1 หมู่ 2 ตำบลอรัญญประเทศ
ทีนี้ละที่อยู่เคอรี่ เอ็กเพรส
บ่เล่าเรื่อง ให้ผมรายละเอียดนะ คือพนักงานของเคอรี่เนี่ยบอกว่ายายส่งของบ่ถูกต้อง
แมน
ส่งของไปให้นายคิดชนะ
ค่ะ
จังไดต่อบัดนี้
ก็อ่านตามนี้แหละค่ะ บัดนี้ที่
บ่ผมบ่ได้อ่านให้ผมฟังคือ
อยู่
การดูนี่คือเป็นการทบทวนเฉยๆแต่ว่า
ที่อยู่นี่
เขาคุยกับยายว่าจั่งใด
นี่แหละเคอรี่เอสเพชรนี่แหละ แพรกษาจสมุทรปราการ ส่งวันที่25กันยา2566เวลา10 นาฬิก
เขาบอกว่ายายส่งวันที่2กันยา
บ่แม่น25กันยา 2566เวลา
2566
10:33 นาที
ส่งอยู่ไส
แต่ว่าส่งอยู่สมุทรปราการอยู่ถึงนี่แหละค่ะ ว่ายายนี่อยู่สมุทรปราการ
ว่าย้ายส่งอยู่สมุทรปราการ
แม่น ทีนี้ยายเราบ่เคยส่งบ่เคยไปบ่เคยรู้จัก
แล้วเขาบอกชื่อยายนี่บอกเขาบอกเลขที่ บ้านเลขที่ยายถูกบ่หรือจั่งใด
ถูกค่ะเลขที่ก็ถูกหางบัตรประชาชนก็ถูก
หางบัตรประชาชนแบบใด
อะไรเลขประชาชนก็ถูกค่ะ
เขาโทรมาหายายทีแรกเขาบอกว่าจั่งใด
เขาบอกว่ายายเคยส่งของ
โทรครั้งแรกเลย เดี๋ยว
ยายเคยส่งของไปบอถาม
เวลาคนโทรศัพท์หากันเขาต้องถามว่า สวัสดีครับ ใช่นางอุดมนวลศรีไหมเขาต้องเว้าแบบนี้ล่ะ
แม่นแม่นค่ะแม่นแม่น
เออ เอาจั่งซี้ยายเว้าแบบว่าให้ผมถามได้บ่คือการผมถามผมเป็นการถามนำ ผมสิบ่ได้ถามนำอยากให้ยายเล่าเรื่องบางครั้งอาจจะบ่เว้าแบบนี้ก็ได้นะ ให้ยายเล่าเรื่องตามที่ยายได้ยินเดะบางครั้งอาจจะไม่ใช่แบบนี้
ก็เว้า ไป คุณอุดมนนทรีสันละว่าไซสันว่าแม่น
เพราะบางครั้งนี่ยายอาจจะแนะนำตัวก่อนบางครั้งอะนะ
บ่สันเขาถาม
เออ
สันว่า ยายซื้ออุดมนนทรีบ่สันละว่าแม่นสันว่าวัน
อืม
บัดนี้แล้วเคยไปส่งของอยู่สมุทรปราการบ่ฮึสันบ่เคยไป
อืม
แล้วยายบ่ได้ส่งอีหลีอ๋อยายบ่ได้เอ็ดบัตรเฮียบ่บ่ได้เอ็ดเฮีย
อืม
บ่เคยเอ็ดเฮียบัตรหัน
อืมอืม
เขาได้มาแบบใดก็บ่ฮู้
อืม
ก็เคยไปลงทะเบียนนากะ บัตรอันสำเนาประชาชนคือกัน
อืม
ไปเอ็ดหันเอ็ดนี่ติดต่อต่างๆก็สำเนาประชาชนก็เคยเอาไป
อืม
แต่ว่าบ่เคยเอ็ดบัตรเฮียสันละเว้าแบบนี้
อืม คำว่าเหียหมายความว่าบ่เคยเฮ็ดบัตรหาย
แม่นแม่นแม่น
ไปไหนต่อบัดนี้
จังเลยก็เข้าเฮาจดมื้อนี้มื้อนี้เลยก็จดเอาเลย จดเอาเธอมาแจ้งนะถ้าแม่นคุณบ่ได้ไปส่งแล้วไปแจ้งไว้เด้อแบบนี้นะ
ไปทำไปเลย
เขา
เขาเว้าดีๆเด้เขาบ่ได้หายเด้ คุณส่งของไปหันมันบ่ถูกต้องเด้อเขาว่า ถ้าแม่นคุณบ่เคยมีคนอื่นแอบอ้างส่งไปแล้ว เธอไปแจ้งความไว้แบบนี้นะเพิ่นเว้านะมันบอกมานะ
แค่นี้ แค่นี้แม่นบ่
อืมอืม
อืม
ไปแจ้งไว้ซื่อ
เขาคุยกับยายใช้เวลาจังประมาณกี่นาที
ๆโอ้ยทำความเข้าใจก็เป็นตั้ง10 นาทีพู้นแหละสั้นบ่เข้าใจค่ะ
ที่คุยกัน เวลาประมาณ10นาที
ค่ะ คุยทำความเข้าใจซะก่อนจึงให้มาจดอันนี้ มาจดอัน
คุยกันประมาณ10นาที
ค่ะ ทำความเข้าใจซะก่อนเราก็ได้เราก็เว้าดีๆเราบ่ได้หายใด เราก็บ่ได้หายคันแม่นว่าเจ้าบ่เคยส่งแล้วเธอไปแจ้งความไว้เด้อเว้าแบบนี้ละแล้ว
คือที่ผมถามผมอยากรู้ว่าแต่ละประโยคแต่ละคำนี่เขาคุยแบบใดว่านั่นนะ
บ่ได้ให้บ่ได้
คือบ่
เลยเว้า
ผมก็บ่ได้ต้องการที่เอาแค่ใจความเนาะ
แบบนี้ อืม
เพราะผมจะดูว่ามันเป็นลักษณะของอาชญากรรมแบบไหน
ว่าสั้นมาแจ้งนี่หั้นแจ้งว่าบ่เคยส่งแล้วก็บ่เคยรู้จักแบบนี้นะสั้นมาแจ้งนี่ แล้วเขาเอาชื่อเอานามสกุลเอา บัตรประชาชนไปได้แบบเลยสินี่นะแล้วเราถามว่าเอ็ดเฮียบ่เอ็ดหายบ่บ่ได้เอ็ดหาย จำได้หั้นว่าไปติดต่อราชการไปติดต่อต่างๆก็ต้องได้สำเนาบัตรประชาชนอยู่แล้วเอาไปหั้นก็บ่จักว่ามันไปแบบเลยแบบนี้นะ
อืม แล้วพนักงานของบริษัทเคอรี่เนี่ยเขาแนะนำตัวแนะนำชื่อบ่
ชื่อ
แนะนำบ่
บ่เขาบอกตั้งแต่ อะไรนะ
คือบ่รับบ่
บอกแต่เบอร์ซื่อๆบอกเบอร์อยู่ในโทรศัพท์แล้ว
เขา อ้าวเบอร์นี่เขาได้บอกเบอร์เขาอยู่บ่
ก็มันก็ออกมานำโทรศัพท์มาแหละเขาบอกว่าอยู่ในโทรศัพท์มันเด้อเบอร์สั้นมันเขาบอกแบบนี้
อืม แต่เขาบ่ได้แนะบอกตัวแนะนำตัวเองว่าดิฉันชื่อ นางสาว
บ่
หา
ค่ะ
อ๋อบ่ได้บอกเนาะ
บ่มีค่ะบ่ได้บอก
เป็นพนักงานของบริษัทเคอรี่
ค่ะ บริษัทเคอรี่
สาขาไหนเคอรี่เนี่ย
สมุทรปราการค่ะสมุทรปราการ
เคอรี่สมุทรปราการ
แม่นค่ะ
แต่ในกล่องนั่นเขาก็ยังบ่ได้เปิดเบิ่งแม่นบ่ที่เท่าที่ฟังอยู่นี่
คุณ ไม่ถูกต้องเว้าแบบนี้
เออยังว่าเขาบ่ทันได้เปิดเบิ่งแม่นบ่
ก็บ่จักค่ะ ก็บ่จักว่าแบบเลยถามสองเทื่อก็ว่ามันบ่ถูกต้องที่คุณส่งไปหั่นเขาว่า ฮ้อนใจย้านเป็นผิดกฎหมายหั้นแหละก่อนเอามาก็ได้
แล้วยายได้ส่งหยังให้เขาหรือยัง
บ่
ได้ส่ง
ได้ส่งหยังจักอัน
บ่ได้ส่งข้อมูลหยังให้เขา
บ่เขาถามว่า บ้านเลขที่61/2แม่นท่านกแก้วแม่นบ่แม่น
อืม อืม
หมู่6ใช่ไหมคะใช่
อืม
ว่าแบบนี้เลย
อืม
แม่นเบิดเลย อัน อะไรนะอันที่ว่าเบอร์โทรศัพท์ก็แม่น
อืม คือสรุปว่าเขาโทรมาครั้งแรกนี่ เขาทักยายก่อนว่า ยายนางอุดมใช่ไหมคือบ่แม่นยายบอกเขาเองว่า
บ่
เบอร์นี้เป็นเบอร์นางอุดมบ่ได้
บ่แม่นบ่แม่นค่ะ
เขาบอกเองเนาะ
เขาเว้าเองค่ะ
อืม
ฉันกดรับแล้วก็ ฟังเขาเว้าอย่างเดียว
ยายได้ว่าจั่งใดเขากดรับมาโทรศัพท์ปกติยายรับโทรศัพท์แบบใด
ก็ว่าฮัลโหลอะไร
ปกติ ฮัลโหลเนาะ
ฮัลโหลก่อนแล้วก็คุณอุดมใช่ไหมคะใช่ค่ะ
อืม
ทีนี้แล้วว่าคุณส่งของเคยส่งของไปอยู่บ่ไปสมุทรปราการอยู่บ่โอ้ฉันบ่เคยฉันอยู่นครพนมนี้
อืม
ฉันบ่เคยส่ง เอา
บ่ได้ไปก็เลย <laughs>
เจ้าบ่ได้เฮ็ดบัตรเฮียบ่บ่ บัตรเจ้าแม่นบ่นี่แม่นชื่อเจ้าแม่นบ่แม่น
เดี๋ยว เขาเว้าไทยหรือเว้าลาว
เว้าไทย
เขาเว้าไทย
แม่น
แต่นี่ยายแปลเป็นลาวให้ผมแม่นบ่
แม่นค่ะ
เขาเว้าสำเนียงแบบใด สำเนียง
คุณอุดมใช่ไหมคะ
บ่สำเนียงเนี่ยก็หมายความว่า
สำเนียงก็ไทยชัดๆเลยค่ะสมุทรปราการชัดๆเลยค่ะ
ของ คือสำเนียงไทยมันก็จะมีไทยหลายแบบนะสมมุติว่าคนเหนือไปเว้าไทยมันก็สำเนียงอีกแบบหนึ่ง
บ่ค่ะไทย
คนอีสานเว้าไทยมันก็สำเนียงอีกแบบหนึ่ง
ไทยค่ะ
คนเขมรเว้าไทยก็อีกแบบหนึ่ง
ประมาณไทยนี่แหละประมาณไทยนี่แหละค่ะ
คิดว่าน่าจะเป็นไทยภาคกลางบ่
ประมาณนั้นเลยค่ะ
เขาพูดไทยชัดอยู่นะ
ชัดอยู่แต่ว่าพูดช้าๆไม่ได้พูดเร็วค่ะ หรือว่าเขาสิดัดก็เว้าบ่ได้นี่ก็เลย
บ่สำเนียงมันจะดัดจั่งใดสำเนียงมันก็ออกอยู่
บ่ค่ะเป็นไทยเลยค่ะ
สำเนียงมันก็ออกอยู่
เป็นไทยแต่ว่าพูดช้าๆพูดให้เราเข้าใจค่ะ
ยายได้ให้ข้อมูลหยังเขาไปแหน่
ข้อมูลหั่นเนาะสั้นบ่เคยไปสมุทรปราการสั้นบ่เคยส่งของ
บ่ข้อมูลขณะโทรนี่ยายได้บอกว่า เอาข้อมูลส่วนตัวอย่างอื่นได้บ่ได้ส่งเขาให้บ่จั่งซี้บ่มี
บ่ บ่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 
มีเพียงแค่เขาเว้าซื่อซื่อว่า
เขาเว้ามาเขาเลยว่าถ้ายายบ่เคยส่งบ่เคยส่งของเราให้ไปแจ้งไว้เด้อ
เว้ามาว่า อืม อืม
เขาบอกแบบนี้สรุปว่าแปลไทยเป็นลาว
เออคือบ่ได้ ส่งหยังให้เขาบ่ได้
ค่ะค่ะ
โอนเงินโอนทองให้เขาเนาะ
บ่แล้วให้ไปแจ้งไว้โลดเขาว่าเพื่อความสบายใจเขา
อืม
บอกว่าเขาเว้าดีๆได้เว้าม่วนๆเว้าคักๆเว้าหั่นสองรอบสองรอบเว้าหั่น แนะนำให้ไปแจ้งความเด้อคำถ้ายายบ่เคยส่งหั่น
เบอร์ที่โทรมาหายายเป็นเบอร์นี้ว่าติ
ประมาณนี้แหละเบอร์แปลกๆนั่น โทรหาลูกลูกก็ย้ำๆเอาจักผู้ลือโทรผู้ลือบ่แม่นล่าสุดอันนี้ลูกสองคนสามคนโทรมา
ศูนย์ ฮะ
อ้าวแขกโทรมาละ
ผู้ใด
ลูกสายแขกแม่ฮอดสถานีตำรวจแล้วน้อย แม่นก็มาคุยกับพันนี่แหละ เออก็ คือกันกับนี่แหละคือกันกับน้องรันเขียนเฮือนนี่แหละมาแจ้งนี่ เข้ามาแจ้งแล้วนั่งนี่กับหัวหน้านี่เลย
อืม
เออไอ้เตอร์ก็นั่งนำแม่นี่แหละ แม่สิได้ไปไสเนาะ สมุทรปราการมันคือไกลบ้านเฮาแท้ แม่นได้ยินแต่ชื่อ
อ๋อ
เออ เออแม่นได้ยินแต่ชื่อซื่อๆบ่เคยรู้จัก อืม โทรหาลูกสาย หอนใจลูกสายอยู่เอออยู่อุบล
ตอน ไอ้ที่ว่า หลานนี่หลานจักปี ที่มาเขียนให้
หลาน น้องหลัน
จักปี
30กว่าๆแล้วบ่น้องหลันก็ได้
อ๋อให้บ่เป็นเด็กน้อยดอกซั้นน่ะ
แม่น
ฮอดแล้วบ่
ๆฮอดเลยฮอด 30แล้ว
บ่เป็นหยังว่าแต่เอิ้นว่าผู้ใหญ่แล้วล่ะเอิ้นว่าเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ฮะ
เออ
ล่ะ
ฮอดสิเลย
สาวปลายเหรอ
เอ๊ะเรียนอยู่ป.เลย
น้องหลัน น้องหลันได้หลันหลันโจดได้อยู่นี่นะ
อ๋อที่เขียนให้บ่
เออ
นึกว่าเรียนน้อยๆ
บ่นางหลันนางหลัน
มาออกมา
30ปลายเลยเด้
เออ 30กว่าแล้วคันว่าแม่น
เอาๆ
เออ
คือ
ผมนึกว่าเด็กน้อย
ก็ดีแล้วล่ะคือเวลาอันนี้เขาเรียกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนาะ
ครับอยากกินแมว
แต่ว่าการข้อมูลการจดจำเนี่ยพยายาม สังเกตเอาเนาะสังเกตเอา
ค่ะ เขาบ่ได้หายได้ยากหยังเลยล่ะก็ไปแจ้งไว้โลดเด้อถ้าคุณไม่ส่ง
ให้บ่ให้ครับผมพยายามถึงพยายามถามเวลาการแจ้งการถ่ายทอดเนี่ยผมก็อยากรู้รายละเอียดว่า
อืม ค่ะ แม่นอยู่ดอกนี้ก็ได้
มัน ลักษณะเขาเรียกว่าแผนประทุษกรรมของคนร้ายแต่ละคนเหมือนกันเนาะ
บ่เคยรู้จักมันเลยอยากนอนย้านนอนบ่หลับลูกชายแล้วว่าเขานอนบ่หลับก็แม่ก็ไปแจ้งความไว้แล้วนี่
อย่างข้างนอกมาหลับ
โท โอ๊ยคำเรื่องราวแบบนี้ฉันบ่เคยพ้อเนาะ
ซ้ำนี่ก็จะนอนมาหลับติเดี๋ยวนี้
โบ๊ยบ่หลับเลยค่ะ
เดา
คำเฮาบ่เคยเฮ็ดหยังเนาะ
ห่วยเรื่องซ้ำนี่ก็สินอนบ่หลับ
โย นอนบ่หลับแล้วจังมานี่
คือ
ยามกินข้าวยามกินน้ำยามเอ็ดกับข้าวกับปลาเด่นยังลูกมานี่
เอ้า นอนก็สิบ่นอนกลางคืนพู้นบ่
<laughs> แม่นอยู่ดอก ยามเอ็ดกับข้าวกับปลาก็ป้ามาเลยนี่ฮ้อนใจรู้จักมื้อนี้ก็มามื้อนี้
คือสรุปให้อันนี้มันเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์
เอา
ก็เวลาอันไหนเป็น เบอร์โทรศัพท์เป็นโทรศัพท์อันไหน
ครับตัวนี้แหละค่ะเครื่องนี้แหละค่ะ
มันเป็นดิจิตอลอยู่เนาะ
ไอโฟนครับ
iPhone ค่ะ
iPhone เป็นดิจิตอลมันสไลด์อยู่กับโหลดแอป Whoscall เด้อ Whoscall
ครับ
บ่เป็นปานเลยรู้จักแต่รับกับ กดรับกับโทรออกเท่านั้น
การบ่รู้นี่ส่วนใหญ่เขาก็หากินกับคนโง่เนาะครับว่าแล้วก็ได้เนาะ
อืมแม่นอยู่
ผมบ่ได้ว่ายายโง่ดอกบางครั้งเรารู้อาจจะรู้บ่ทันเขา
เอาจังว่าเดือนเมษายังว่ากูติดหนี้สั้นหันนั้น700กว่าบาทนึงยังว่าเอากูไปติดหนี้มึงยามเลยนี่ว่า
เบอร์
ครับผม
ให้โหลดเบอร์แอปตัวนี้เด้อ
เออ
ชื่อเดอร์ก็ครับ
ให้โหลดแอปตัวนี้มาใช้
เบิ่งโดยตือเจ้าข้อยบ่รู้จักปานเลยข้อย
อ๋อ ครับ
เบิ่งแอปตัวนี้เด้อ
โอคอ
อืม
Whoscall เด้อ
ครับครับ
คำบ่เป็นตือ คำรู้จักแต่โทรออกกับรับเท่านั้น ลิ้นเฟซลิ้น
เอาเบิ่ง
LINE ก็บ่เป็น
โหลดแอปมาใช้ คือถ้าเฮาบ่รู้บ่เป็นเราก็อย่าไปใช้เราจะตกเป็นเหยื่อ
ก็แม่นอยู่ดอกก็ยาม
เราจะตกเป็นเหยื่อเดี๋ยวผมจะแนะนำว่าเบิ่งทันบ่
ครับครับ
โหลดแอป Whoscall แอป Whoscall มันดีแบบไหน คือเวลาผู้ใดโทรเข้าโทรออกมันจะระบุชื่อ หมายความว่ามันจะบอกเป็นบอกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือแก๊งอะไรคน เบอร์นี้รับกี่คนคือมันจะกรองมาในระดับหนึ่งแล้วนะ
อืม
มันจะบอกคืออย่าเพิ่งกดรับ เขาโทรมาก็รอให้มันขึ้นสัญญาณก็รอประมาณสัก10 วินาทีเนาะ
ครับ
ตัวนี้ผมมันจะกรองอันนี้ข้อแนะนำตัวหนึ่งเนาะ กับรับโทรศัพท์อันหนึ่งก็จะคือเดิมสมัยก่อนมันก็บ่มีปัญหาดอก สมมติเวลาการรับเทคนิคการรับโทรศัพท์ที่ผมถามนะผมถึงถามว่า ปกติยายรับโทรศัพท์ยายแบบไหน การรับโทรศัพท์ก็มี2แบบเนาะ แบบแรกก็คือ เฮาฮัลโหลธรรมดา แบบที่สองก็คือ เฮาแนะนำตัวสวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกพุทธิพงศ์อุตรศรีรับสายครับแบบนี้นะนี่คือเป็นลักษณะการรับโทรศัพท์แบบสมัยก่อนเนาะ
บ่เคยแนะนำตัว บ่เคย ค่ะ ค่ะ
สมัยก่อนมันบ่มีแบบนี้ คือระบบหน่วยงานราชการ หรือหน่วยทุกหน่วยต่างๆเขามักจะอบรมว่าสวัสดีครับคือแบบไอ้ เขาเรียกอะไร หน่วยบริการต่างๆการรับโทรศัพท์นะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอุดมนวลศรีรับสายค่ะอะไรประมาณยกตัวอย่างเนาะ คือเขาจะแนะนำตัวก่อนนะ
บ่เคยจักเทื่อ
อันนี้ประเภทหนึ่ง
บ่เคย
ถ้าเราแนะนำตัวเขาก่อนเขาก็จะรู้ว่าเขาเป็นผู้ใดเนาะ
แม่น
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันจะบ่เขาจะบ่แนะนำแบบนั้น เขาก็เนี่ยกรองครั้งแรกหนึ่งสัญญาณเข้าปุ๊บก็หูคอมันจะกรองเข้ามาว่าเป็นใครเป็นใครดูก่อนอย่าเพิ่งรีบ
เขาถามคุณลุงนวลศรีไหมคะก็บอกว่าแม่นแล้วค่ะใช่ค่ะ
เอาขอแนะนำอันนึงแนะนำแต่เนาะ
ค่ะ
อันนี้ประเด็นที่สองคือในเรื่องพวกแอปธนาคารต่างๆพวกเนี้ยเขาก็ ถ้ายายใช้บ่เป็น ผมก็แนะนำว่ายายอย่าไปใช้มันหลายบ่ต้องเล่นหลายใช้แบบเก่าก็ได้
บ่บ่บ่เคย
ใช้แบบจิ้มก็ได้บ่ต้องใช้แบบดิจิตอล
แฮงติ๊กแฮงบ่รู้จักจิต้นเป็นแบบเลยก็บ่รู้จักอีก
ก็ดิจิตอลคือแบบสไลด์นี่แหละ
อ๋อ
มันสามารถ cover สามารถเข้ามาคุมเวลาเขาโทรมาได้นะ
อืม
ก็เป็นห่วงถ้ายายบ่เป็นนะ ซึ่งการเรียนรู้เทคโนโลยีเนี่ยเขาจะเรียนจนตายก็ตามบ่ทันมันดอก
แม่นแม่นแม่น
มันก็พัฒนาไปเลย iPhone นั่น iPhone นี่อย่าไปตามมันหลาย
ฉะนั้นปึกฉะนั้นปึกแล้วก็บ่อยากเป็นอีกแล้วก็
ประเด็นที่3แนะนำในเรื่องของแอปธนาคาร คือเขาจะมาใส่ในโทรศัพท์ตัวเดียวกัน ถ้ายายกดรับปุ๊บมันก็เข้ามาคุมโทรศัพท์เฮ็ดหยังบ่ได้ โทรศัพท์ การโทรเข้ามาต่างๆมันก็ได้จิตของเขาเบิดเขารู้เขามาคุมปุ๊บเขารู้ฮอดรหัสในของเราเขารู้เบิดเราเฮ็ดไว้ เขารู้ให้รู้เบิดนะเขาดูดึงข้อมูลเข้าไปนี่ก็แนะนำเนาะ อันนี้แนะนำซอยตัวเองเบื้องต้นคร่าวๆเนาะ
จ้ะ
การกรองและที่นี่การเราจะรู้ว่าการคอลเซ็นเตอร์เขาบ่ต้องไปรับไปคุยนำ บ่ต้องไปรับไปคุยเสียเวลานะ คันรับก็คนเราคันเรา อันใดเรารับแล้ว เราบ่สบายใจเราก็บ่รับ
แม่นก็เคยรับอยู่ก็เคยกดวางอยู่ไม่สะดวกคุยเด้อแล้วแล้วเลย กดวางแล้วก็มิดไปเลย
ผู้ใดคือกันคันเรารู้จักว่าคนเขาสิโทรมาด่าเราก็บ่รับล่ะ กรณีเดียวกันนี้คือกันคันว่าเขารับมันสิของว่ากรองว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรเราก็บ่ต้องไปรับมัน
เขาถามว่า
ถิ้มเลยบ่ต้องบ่สนใจ
โทรมาถามว่าเฮ็ดประกันไปหันบัดนี้ฉันว่าบ่สะดวกคุยแล้วบ่อยากเฮ็ดแล้วแล้ว ก็เคยมี
ก็ถ้าเบอร์ลูกเบอร์หลานต่างๆเราก็ เมมชื่อไว้เอาเนาะ
แม่นแม่นแม่นมีชื่อเบิด
ก็อย่าเปลี่ยนบ่อยเบอร์ลูกหลานก็อย่าเปลี่ยนบ่อย
บ่ได้เปลี่ยน
เมมชื่อไว้ก็พอแล้วเวลามันขึ้นมันก็สิรู้ว่าเออรีบรับ
มีชื่อหมดเลย ซื้อลูกซื้อหลานหั้นมีชื่อหมดเลยแต่ว่าอันนี้มันเบอร์แปลกๆแปลกๆก็รับแล้วก็ฟังเขาเจ้าเว้าซะก่อนเราบ่ต้องเว้ากดรับซื่อๆเออ
ก็อย่าฟ้าวรับก็คือผมแนะนำให้รู้ความมันกรองก่อนคันโหลดมาใช้นั่นนะ
ก็รับอยู่
คันคิดว่าจะใช้ดิจิตอลแบบนี้เดะนี่เขาเรียกว่าดิจิตอลคือการสไลด์มันขึ้นเองอะนะ ถ้าคิดว่าจะใช้ระบบดิจิตอล แต่ว่าผมว่าคันย้านเรียนรู้บ่ทันเทคโนโลยีก็ คนเรียนรู้บ่ทันบ่เรียนรู้บ่ทันเทคโนโลยีเราก็ตกเป็นเหยื่อเนาะเหยื่ออาชญากรรมออนไลน์เราก็ตกเป็นเหยื่อ
แม่นแม่นแม่น
สูญเสียทรัพย์สินสูญเสียเงินทองเสียความรู้สึกแบบนี้จั่งซี้เราเสียความรู้สึกเสียเวลามา
แม่นเสียความรู้สึกแล้วนี่หั่น
ถ้าเรามีตัวกรองเราก็บ่ต้องเสียเวลาเราบ่รับเราบ่ได้เสียความรู้สึกซ้ำแม่นบ่ถ้ามันกรองเข้ามาแก๊งคอลเซ็นเตอร์บ่ต้องรับมัน
จังว่านี่แหละซั่นว่า
เราบ่ต้องเสียเวลากลับมาจากพู้น10 กิโลแม่นบ่ ไปก็อีก10เป็น 20แล้ว
ย้าน เข้ามายั่งเสียงว่าสิให้ช่วยแบบใดหั้นนะเนาะแล้วย้านเฮ้ยโอนเงินไปให้น่ะฟังเสียงเรานี่หั่นแต่ว่า
มันก็ต่อไปเขาก็สิค่อยอ่อยไปจั่งซั้นล่ะคือ
เออ อะไรนั่นแหละ
ประเด็นที่ข้อที่สี่แนะนำในเรื่องสิทธิที่สี่นี่ก็ดีแล้วล่ะยายก็อยู่คันมีเหตุการณ์หยังปุ๊บก็ เรียกคนที่ใกล้ชิดเข้ามาเว้ามาคุยอย่าไปหนีคนเดียว
บ่ก็ออกมาหาหลานออกมา
เออนี่ปรึกษา
หาหลาน อยู่บ้านคนเดียวแล้วหลานขายของอยู่หน้าร้านแล้วแล่นเข้ามาหา
อาๆคันอยู่คนเดียวก็ให้ระวังมันระวังความคิดระวังความอ่านเขาตั๋วได้ง่าย
มาคุยกับลาว แล้วมาคุยกับเราทำความเข้าใจแล้วจังได้กรอกข้อมูลลงไปมื้อนี้
อืมดีแล้วล่ะคือต้องถามเดะต้องถามคนอะไรมันบ่แม่น ต้องถามต้องปรึกษาอย่าไปอ้างว่าคนเดียวบ่แม่น
บ่ว่า
รับโทรศัพท์มาก็ย่างเข้าป่าคุยคือสมัยก่อนเห็นบ่
อืม
สมัยก่อนนั่น
อืม
รับโทรได้โทรศัพท์ปุ๊บย่างหาคลื่นเข้าป่าลิบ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 
อืม บ่
ผู้นั้นมักถูกตั๋ว ก็มีหลายเคสแล้วล่ะย่างแต่คนรู้บ่ปรึกษา
แม่นค่ะ
ว่าฝรั่งเขาสิเอาเงินมาให้เด้อว่าซั้นเขาสิหนีจากสงครามมาสิเอาเงิน
อืม
มาให้500,000 ดอลลาร์ ให้โอนเงินมาให้เด้อข้อยสิส่งของให้ไปว่าซั้นเจ้าต้องโอนเงินเท่านั้นเท่านี้ค่าเสียความผิดย้านบ่ได้เงินย้านหมู่ได้นำย้านแบ่งย้านเขาแบ่ง ก็ไปโอนให้เขา
จักหน่อยเขาเอาเลขบัญชีมาเนาะจักหน่อยเอาเลขบัญชีมาข้อยสิส่งเงินให้แบบนี้เนาะ
จะดีเราจะดี
มันก็ไปตั๋ว
ประมาณนั้นเนาะ
พี่ตั๋วน้องมีเมียผู้ผัวผัวมีลูกมีเมียอยู่ก็บ่บอกเมียผู้เมียก็บ่บอกผัว เพิ่นจะได้เงินผู้เดียวนะ
เคยได้ยินอยู่อันนี้ก็ได้เคยได้ยินอยู่
เพราะฉะนั้นการปรึกษาการคุยกันมันเป็นสิ่งสำคัญเนาะ
ซึ่งพอแล้ว เอิ้นหลั่นมาฟังนำกัน
ดีแล้วล่ะ ก็
ฟังแล้วเขาแนะนำให้ไปแจ้งความถ้าบ่แม่น ถ้าคุณบ่ส่ง
ก็ดีอันนี้มันก็เป็นแค่ปลายเหตุเนาะการมานี่เป็นแค่ปลายเหตุก็ดีบ่ได้ทรัพย์สินเงินทอง
อ่ะ สรุปแล้วเราอยากให้เฮานี่ขอความช่วยเหลือนำลาว ฟัง
เขาก็สิหลอกให้ยายโอนเงินไปให้นั่นล่ะ
ฟังหางเสียงเราเว้านี่หั่นแต่ว่าฉันยืนยันว่าฉันบ่เคยฉันบ่เคยฉันบ่รู้จักแบบนี้นะ
ก็คือทางที่ดีก็คันมันบ่แม่นก็อย่าเว้านำ
เออ สรุปแล้วสรุปแล้วหันเข้าคือว่าอยากให้เฮานี่ขอความช่วยเหลือจากลาวที่เราโทรมานะ
ก็แนะนำว่า
จังโทรมาย้ำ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 อยู่สองเทื่อเว้าหั่น ประมาณนั่นแหละประมาณนี้แหละคนที่โทรมา
ถ้าจักหน่อยนี่ลักษณะ case study พวกนี้มันก็สิเป็นลักษณะ
เออถ้ายายบริสุทธิ์เราไปแจ้งความไว้เด้อเขาว่าแบบนี้ แต่ว่าเฮาบ่ได้ขอความช่วยเหลือจากลาว
อืม
แต่ว่าลาวหันไม่เข้าใจก็ถามเราได้เราบอกหัน เรารู้จักแบบนี้เราเข้าใจแล้วที่ว่าบ่เคยไปจักเทื่อ
อืม
บ่เคยไปสมุทรปราการบ่เคยอยู่วุ้นอยู่ท่าอุเทนอยู่
อืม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 
นครพนมแล้ว
อืม
เว้าลัดดักไว้เลย ดักไว้เลย บ่เคยไปบ่เคยส่ง
มันก็ยัง คำว่าเว้าดักบ่มันก็เป็นปลายเหตุมันก็ทางที่ดีก็คือบ่เว้าบ่คุยเลยล่ะคันเรารู้เนาะ
ประมาณนี้ ประมาณนี้
คันเรารู้ว่าก็เว้าตัดบทเลยบ่ ยายบ่สะดวกยายกำลังจะเฮ็ดกับข้าวให้ตากินแบบนี้ให้ลูกให้หลานกินบ่เว้าตัดบทไปบ่ต้องไปเว้านำ
เออได้ความรู้จากหัวหน้าอีก บ้านนี้ก็ได้บักเขาเจ้าโทรมาหั่น เธอก่อน
เอาโอเคเดี๋ยวผมลงพยาบาลให้เด้อ
จ้ะ
เดี๋ยวลงเดี๋ยวพิมพ์ให้ ต่อไปก็ระมัดระวังเด้อ
ก็ได้ความรู้จากหัวหน้านี่แหละ ฟังคร่าวๆมึงแม่ก็ได้
เอา
แต่ว่า เพิ่นเว้า ประมาณจะให้เฮานี่หั่นขอความช่วยเหลือจากเพิ่นประมาณนี้แหละแต่ว่าสั้นมันยืนยัน บ่เคยบ่เคย
บ่คือลักษณะแบบนี้เขาลักษณะเคสของยายนี่ก็คือ เขาสิบอกว่ามีสิ่งของผิดกฎหมาย แล้วก็
บ่ได้เว้าผิดกฎหมายของที่ไม่ถูกต้อง
เขาสิเว้าต่อไปไง ลักษณะ case study เขาจะเว้าต่อไปว่า มีของผิดกฎหมายว่ายายนี่เกี่ยวข้องกับปปง. คือคณะกรรมการเขาที่ตรวจสอบทรัพย์สินยายยายมีเงินในบัญชีบ่โอนเงินมาให้ตรวจสอบโอนเงินมาเงินในบัญชีเท่าไหร่
อีตาต้องแล้วอีตาต้องก็เป็นแบบนี้แล้ว
มันจะต่อไปนี่ล่ะลักษณะแบบนี้
อีตาเทนนิสหั่นน่ะ เป็นแบบนี้แล้วลักษณะนี้แหละ
เอาโอเคเข้าใจเนาะยายเนาะนี่ลงให้เด้อ
ค่ะ
เข้าใจเนาะระมัดระวัง
ลักษณะแบบหัวหน้าเว้านี่แหละ
ครับผม
มันสิเป็นแบบนี้ต่อไปอย่าไปรับอย่าไปเว้านำ
เขาก็อ้อยไปเรื่อย
เอา
<laughs> จนเขาตายใจเลย
มีเงินในบัญชีจักแสนล่ะอยู่ในบัญชีนั่น จักหมื่นจักบาทจั่งใด
เขามาถามเราแบบนี้มันบ่
ของนายยายนี่มีเท่าใด
โอ๊ยเพิ่นจะไปมีเนาะ
มันสิเสียนี่ล่ะคันเขาสิโอนให้เขา
อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็ผมถึงห่วงว่ามันไปแบบนี้อยู่แล้ว
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะหาเช้ากินค่ำ
เขาสิโอนสมมุติว่ามีหลายบัญชีเขาสิโอนรวมกัน
อื ม
โอนรวมกันแล้วโอนไปให้เขา
แม่ <laughs> เสียใจค่ะ
เอาดีล่ะอย่าไปเว้านำเด้อโหลดแอปไว้กรองเด้อ
เสียใจ อืม
ก็คือถ้ามีโทรศัพท์ก็ แยกไปคนละเครื่อง อันนี้ลงพยาบาลให้ ต่อไปจะได้ระมัดระวังเนาะ